มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จุ๋ม อุทุมพรประกาศถึงอดีตสามี เทียรี่ บอกว่าอยากกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อีกครั้งค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในดาราที่มากความสามารถและสวยไม่เปลี่ยนจริงๆนะคะ ที่ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็คงยังสวยสำหรับจุ๋ม อุทุมพรศิลาพันธ์ นักแสดงชาวไทย เริ่มผลงานการแสดงละครโทรทัศน์เรื่องแรกก็คือแก้วนพเก้าของดาราฟิล์ม ราวปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลังจากรับบทนางเอกหลายปีจึงได้ผ่านมารับบทนางร้ายและนางรองบางเรื่องค่ะ ปัจจุบันยังคงรับงานแสดงละครอย่างต่อเนื่องโดยรับบทเป็นแม่เป็นส่วนใหญ่ค่ะ และหากทุกคนจำได้นะคะจะทราบว่าอดีตสามีของสาวจุ๋มก็คือ หนุ่มเทียรี่เมฆวัฒนาซึ่งครั้งหนึ่งทั้งคู่ได้เคยแต่งงานแล้วก็อยู่กินกันมานับสิบปีจนมีลูกด้วยกันสองคนนะคะ ก็คือเจนเมฆขลาลูกสาวแล้วก็เจสซี่เมฆลูกชายค่ะ แต่ทั้งคู่นั้นต้องปิดฉากชีวิตคู่ลงและได้เลิกรากันเมื่อต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยเทียรี่เป็นฝ่ายขอเลิกเองค่ะ โดยอ้างว่าไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเพียงพอค่ะ และล่าสุดนะคะสาวจุ๋ม อุทุมพรก็ได้ออกมาเปิดใจถึงชีวิตของลูกสาวลูกชาย วันนี้ที่โตแล้วว่า พร้อมบอกว่าวันนี้นั้นก็อยากกลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิมค่ะ อยากแก้ตัวเหมือนกัน ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เดินกันคนละทางค่ะ ปัจจุบันมีความสงสารคุณเทียรี่นะคะ ทำงานหนักสุขภาพก็ต้องไม่ดีค่ะไม่ค่อยดี พ่อของลูกเราขอบคุณเขาที่มีลูกแสนน่ารักให้กับเราจะไปหาที่ไหนได้พ่อพันธุ์แบบนี้ค่ะ และเมื่อถามความรู้สึกว่ารู้สึกผิดไหมที่ทำให้ชีวิตของเขาเป็นแบบนี้ คุณจุ๋มได้บอกว่าไม่ได้รู้สึกผิดนะคะแต่รู้สึกเสียดาย การตัดสินใจที่สุดโต่งของเราและพูดต่อว่าพี่จุ๋มบอกว่าพี่เทียรี่ว่าวันใดที่เขาไม่มีคนดูแลนะคะแก่ตัวลงมาถ้าไม่สบายหรือว่าเป็นอะไรพี่จุ๋มยินดีไปดูแลค่ะเพราะคิดไปคิดมาแล้วทั้งหมดในชีวิตของเราเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตของเราแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ